กูรู้ว่ามึงชอบ
มันไม่เท่
ไม่เท่ ว้าว
โอ้โหนั่นตูดมนุษย์เหรอนะ
ถ่ายคู่กัน
ตูดมนุษย์
เต๋าเต๋าเออถ่าย
ครับผม
2 3 เจนี่ ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
โชคดีค่ะลูก
เอ้ามีลูกเหรอ
เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะพี่บาสเขาเรียกมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รีบๆถ่ายไว้เผื่อวันนานหารูปไม่ได้ น้องคอยถ่าย
ใจร้าย
รอสักครู่นะครับ
กูอยู่
ชอบ
ช่วยหม่อมฉันด้วยนะเพคะ
เจ้าทำผิดหรือเปล่า ฉากนี้มันมีแต่ตัวอะไรวะเนี่ย
แหมลำต้อนรับสุโขทัยใช่นะ
ทวารวดี
ชลาวดี อะไรใครบอกสุโขทัย
มึงพูด
ลำชลาวดี
ทวารวดี
ทวารเรายังดีอะไรนะ
ทวารวดี
ไม่ต้องพูด คำพูดของมึงนะทำคนเจ็บใจมาเยอะแยะ เงียบปากไว้ก็ดี
ไปรับรางวัลหน่อย
ไหน
รับรางวัลเดินไปเร็วๆเข้า
พวงขนาดนี้ต้องเดินให้ไว
อ้าวโห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออก้มดี
โอ้ย
หมายจะทิ่มตาพี่เขา
ไม่เป็นไรหรอกพี่เขามีหมวก
มันจะทิ่มตาบอกมันมีหมวก
ๆเออไปรับทางนู้นด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
เออเดินมาดีๆล่ะระวังเชือกเดี๋ยวไม่กงไปเกี่ยวเข้า
ค่ะ
เออ
รอหน่อยนะพี่ยาค่ะพระพี่นางรัญญา
อันนั้นแหละพานที่เอามาจากเขาสามร้อยยอดอ่ะ
ไหนเราพาน
นั่นแหละวางอยู่ตรงนั้นนะไม่เห็นไง
เนี่ยเหรอ
แน่
แล้วทำไงอ่ะ
ไอ้ก็ดูไปก่อนจะทำเอง
เอ้า นี่รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราเป็นเจ้าเนี่ยฮะ
รู้
แล้วพูดจากับเราให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
อ้าวเราก็เป็นเจ้าเหมือนกันนะตอนเราเป็นมนุษย์ดีๆอ่ะ
หยอกย้อนเหลือเกิน
เนี่ยยอกย้อนแล้วยอกย้อนทำไมเราอ้อมไปไกล
เป็นผู้หญิงยังไงเนี่ยเถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟ้าก็ตกไปทีดิ
ไม่อะไรวะ
ตกฟ้าก็หัวแตก อะไร
แม่คนนั้นเก็บโทรศัพท์